สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลำไยอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งเลิกงานค่ะ เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ ที่พัก
สวยไหม
พามาชมสวนหน้าบ้านค่ะ
หายากนะ
<laughs> ดูสิ ดอกไม้สวย
เนาะไม่บาน
ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้ดอกอะไรคะเนี่ย
ดอกข่า
อันนี้ดอกอะไรคะ น่าจะเป็นดอกบานชื่นเนาะเป็นดอกไม้ที่
ใครรู้ ถ้าใครรู้ให้เขาตอบ
สวยมากเลย ดูสิคะ
ยังไม่ออกดอกเยอะเพิ่งออกดอก
อันนี้ดอกไม้ยามแลงนะคะ สวยมากเลย ดูสิ ชอบมากเลยค่ะ อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ฝนตกเกือบทั้งวันเลย
โกโก้
สวยมาก
โกโก้มาเนี่ย โกโก้
สวยมากเลย อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สวยมาก พาชมดอกไม้นะคะวันนี้ อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ อุ๊ย สวยมากเลยอ่ะ อันนี้สีม่วง ดอกบานชื่น ใช่ไหมคะ ดอกบานชื่น อันนี้สีม่วง สวยมากเลย อันนี้ดอกสีส้ม สวยมากๆเลยค่ะ ดอกสีส้มนะคะ จะออกเป็นสีแดงๆนิดนึง ดูแล้วสบายตาดีค่ะ นี้ก็สีส้มเหมือนกัน ดอกเล็กเขานะคะ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย อันเนี้ย อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ